ข้างหน้านี่เป็นทะเลสาบนะครับผม อากาศดีมีทะเลหมอกด้วยนะครับ บรรยากาศยามเช้า ฟินไปอีกนะครับ คือทะเลสาบ ที่ประเทศสวีเดนนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เพิ่งจะเคยเห็นเนาะ ผมนี่แหละเพิ่งจะเคยเห็นนะครับผม ท่านอื่นก็อาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ช่วงตอนเย็นๆนะครับ ช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็น พื้นที่ก็จะเป็นเนินเขาประมาณนี้นะครับ เอาอีกแล้วบลูเบอร์รี่ดกคักดกแน่ ดกจริงๆครับพี่น้อง ลูกใหญ่ด้วย โอ้โห ดู โอ้ย มีแต่ลูกบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย ทำยังไงถึงจะตักหมด โอ้ย ดู เอาอีกแล้วนะครับ เจอบลูเบอร์รี่ดกๆนะครับ ช่วงปลายฤดูกาล เพราะว่าใบเริ่มร่วงหมดแล้ว ใบแห้งแล้วก็ร่วงเนี่ย ใบเขาจะแห้งแบบนี้แล้วเขาก็จะร่วงโรย เหลือแต่ลูกแบบนี้นะครับ เนี่ยใบเริ่มแห้งแล้วก็ร่วงเหลือแต่ลูกแบบนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะดีสำหรับเรานะครับ มันจะทานง่าย นี่ครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันดกจริงๆ เพราะว่าใบมันร่วงหมดเห็น ลูกได้ง่ายได้ชัดกว่าเดิมนะครับ เห็นไหม พอ มันไม่มีใบก็จะทำให้เรากินง่ายใช่ไหม เราไม่ต้อง แบบว่า เด็ดใบออกอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เอาพวงนี้แล้วกัน นี่ได้แล้วหนึ่งพวง หนึ่งพวงครับ หนึ่งพวงใหญ่ๆคล้ายๆพวงองุ่นหรือว่า พวงลำไยอะไรเป็นพวงเป็นพวง เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการกินให้ดู ว่าแบบไม่มีใบเนี่ยมันกินง่ายแล้วก็สะใจสักแค่ไหนนะครับ นี่ ได้มาแล้ว มีใบนิดหน่อย เดี๋ยวเด็ดออกก่อน เด็ดใบออก เด็ดใบออกก่อน มีใบนิดนึง เด็ดใบออก พอละ นี่สาธิตให้ดูเลย เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะครับ ถ้าทำพริกเกลือนี่ แจ่มเลย นี่ไม่มีใบแล้วกินง่ายมากๆเลยนะครับ เหลือแต่ก้านเลยนะครับ ตัวอย่างที่บลูเบอร์รี่เขาร่วงหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ก้านแบบนี้นะครับ ฤดูกาลหน้าเขาก็จะงอกใบใหม่แล้วก็ผลิตลูกออกมาใหม่นะครับ สำหรับปีนี้ก็ จะโรยหมดแล้วนะครับ จะร่วงหมดแล้ว จะสิ้นฤดูกาลของเจ้าบลูเบอร์รี่แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้ แล้วพอเขาโดนหิมะคลุม เขาก็จะยังไม่ตายนะครับ พอ ถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะงอกใบใหม่ แล้วก็ผลิตลูกใหม่ในปีหน้านะครับ นี่สำหรับ ต้นที่ยังดีๆอยู่ แต่ใบก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ใกล้จะหมดฤดูกาลของบลูเบอร์รี่แล้วนะ ใบร่วงหมดแล้ว ครับเรามาเจอตัวอะไร ไก่ป่าปะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร เสียงน่ากลัวมาก ตาแดงๆ เราถอยดีกว่าครับ เข้ามาใกล้ละ เฮ้ย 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 ดูไก่อะไรครับเนี่ย มันตามไม่เลิกเลย ไก่หรือนกหรืออะไรก็ไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเท่อ โอ้ยวิ่งหนี มันไล่ครับ ตัวใหญ่มาก ดู เนี่ย มันก้มๆเงยๆแล้วมันก็ไล่ เฮ้ย ตาแดงน่ากลัวมาก นี่ไง มันตามผมไม่เลิก ไอ้เจ้าไก่บ้า หรือว่านกก็ไม่รู้ ตาแดงๆ มันไล่ผม ตอนที่ผมกำลัง เก็บบลูเบอร์รี่อยู่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ทำไปได้ เก็บบลูเบอร์รี่อยู่ดีๆก็โดนไก่ไล่ เฮ้ย ที่สำคัญตัวมันใหญ่นะครับ มันไม่ใช่ตัวเล็กๆครับ ตัวใหญ่เท่าหมาเลยอะ